กุ้งพี่น้องลวกกุ้ง กุ้งเอาออกมาบ่ได้เฮ็ดกินพี่น้องย้านมันเน่า ย้านมันเสีย สิลวกไว้ถ้ายำสิลวกไว้ถ้า ผัดใส่ข้าวผัดก็ได้เนาะ เอาออกมาว่าสิเฮ็ดอัน กุ้งแช่น้ำปลา ก็เลยบ่เฮ็ดพี่น้องเพราะว่าหยัง อาการบ่ทันดี การบ่ทันดีก็เลยบ่อยากกินดิบ บ่อยากกินดิบ ย้านมันแพ้ แพ้มาแล้วมันคันมันยากพี่น้องเอ้ย ทุกมื้อนี้กินหยังก็ยากกินหยังก็ยากระวังระวังเรื่องกินเรื่องอยาก กินบ่ได้คือแต่กี้พี่น้อง เฒ่ามาแล้วมีแต่แนว ไอ้สีดาว่าบ่อยากกินข้าวผัดว่าซั่นพี่น้องสีดาว่าอยากกินนั่นกินแกงคั่วกุ้งว่าซั่น กะทิกระป๋องนะพี่น้องเลย สบายสิกินบ่ล่ะพี่น้อง น้ำมะขามเปียก นี่น้ำมะขามเปียกด้วยจ้ะพี่น้อง มะนาวกระป๋องพี่น้อง แกงคั่วกุ้งเด้อพี่น้องเด้อสูตรไผสูตรมันเนาะสูตรกระป๋องเนาะกะทิกับกระป๋องมะนาวกับกระป๋อง ไปหาซื้อบักนัด อยากซื้อบักนัดกระป๋องก่อนพี่น้อง น้ำตาลจักหน่อยหน่อย ผงนัวพี่น้อง กุ้งลวกไปด้วยจ้ะ แค่น้ำแกงสุกก็พอแล้วกุ้ง แกงร้านกุ้งมันสิแข็งพี่น้อง กุ้งมันสิกระแดงเรียบร้อยแล้วจ้า สิยำกุ้งกินพี่น้อง คิดอยากกินยำ ยำกุ้งใส่วุ้นเส้นผักหลายๆ อันนี้น้ำยำเด้อพี่น้องเด้อ ซอสพริก ใส่ซอสพริกอีกก่อน ซอสพริกกับน้ำบักนาวน้ำปลาพี่น้อง บักพริก พริกบ่เฮ็ดเผ็ดดอก น้ำกระเทียมดอง น้ำบักนาว น้ำปลา ผงนัวจักหน่อย ซอสพริกพี่น้อง ซอสพริกฝรั่ง เอาแบบของฝรั่งมาใส่โลด ไอ้สีดาลาวมักกิน ลาวซื้อมาพี่น้อง แบมก็เลยเอามาใส่ยำนำ วุ้นเส้นพี่น้อง น้ำยำพี่น้อง น้ำยำ ใส่หมดเลยจ้ะ ก้อยเส้น ผักหลายๆ พี่น้อง ผักกับกุ้ง ซาวลงโลดเลยเนาะ บ่ผู้ใดดอก กินเจ้าของดอก สีแดงนี่สีซอสพริกเด้อจ้า ซีมก่อนพี่น้อง น้ำลายไหล อยากกินบักส้ม แซ่บพี่น้อง เผ็ดหลายก็กินยากเนาะ พอดีนะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันบัด เบิ่งยำวุ้นเส้นข้อยใส่กุ้ง ผักหลายๆ กินผักหลายๆ พี่น้อง มากินนำกันบาดนี้พี่น้อง พี่น้องเอ๋ย ผักแกล้ม กินก้อยกุ้ง กินยำกุ้งนะจ้ะยำกุ้งใส่วุ้นเส้น น้ำลายไหล อยากกินบักส้ม อยากกินตำบักฮวงคาร่ำตำบักฮวงพี่น้อง ส้มคัก ใส่บักนาวเป็นลูก ลองกุ้งเบิ่งพี่น้องมันสิแพ้บ่มันสิเป็นแนวใด ตั้งแต่แพ้อาหารมานี่กินหยังระวังระวังพี่น้อง เพราะว่าถ้ามันผิดแล้วมันคันขึ้นโลด มันคันแล้วมันพอรำคาญ ทายามันก็บ่เซาจนมันหมดฤทธิ์ ยาแก้แพ้ก็กิน แต่ว่าอันหูยินหมู่เขาเจ้าเว้าว่าแพ้กุ้งเบิ่งข้อยกินกุ้ง กินกุ้งมันสิเป็นแนวใด เผ็ดอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่เฮ็ดเผ็ดหลาย เผ็ดหลายก็ยาก กินยาก ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ อยากกินตำบักหุ่ง ไปเบิ่งคลิปของหมู่อัน ทนบ่ได้พี่น้อง เปิดไว้ เปิดถิ่มไว้ย่างหนีซะก่อน อยากหลาย กินแล้วมันคัน มันคันมันแพ้ กินอยู่ว่าซั่นตะกี้ก็ได้พี่น้อง กินหลายๆมันแพ้บ่ ทุกมื้อนี้สลับกิน ลดอาหารไทยลง กินอาหารฝรั่งหลายกว่า สิบ่ยาวโพดบ่พี่น้อง มันสิยาวโพดพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า กินแล้วฟังเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใด